สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้รับมีดหมอปากกาหลวงพ่อฮวด วัดหัวถนนใต้นะครับเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับเมื่อวันก่อนที่ถ่ายรูปโชว์กันนั้นยังไม่ได้ของยังไม่มาไม่ถึง แต่วันนี้มาถึงแล้วนะครับนี่มาถึงแล้วนะครับเอามารับชมทำคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับนี่แกะให้ได้ดูกันพร้อมๆกันเลย ผมก็เพิ่งได้ดูนี่แหละครับ โอ้โห เป็นซีลเดิมเลยนะครับพี่ผมเป็นซองเดิมจากวัดเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อฮวด วัดหัวถนนใต้นะครับ ซีลเดิมเลยนี่ครับ เป็นมีดปากกาด้ามงาฝักงานะครับ ด้ามงาฝักงาแหนสามกษัตริย์นะครับ สวยจริงครับ สวยจริง สวยจริงๆอย่างที่พี่เขาบอกว่าสวยจริง ต้องยอมรับว่าสวยจริงนะครับนี่ นะครับ ค่อยๆชมนะครับนานๆจะได้ชมสักทีนะครับ เพราะว่ามีดปากกาแหนสามกษัตริย์ปี 33เนี่ยนะครับ เนี่ยนะชุดนี้นะครับ มีแค่19เล่มนะครับ มีแค่19เล่มนะครับ แต่ส่วนที่เป็นปากกาด้ามงาฝักงาแหนธรรมดาก็มีนะครับอันนั้นก็มีแต่ที่เป็นแหนก็สามกษัตริย์เนี่ย มีแค่19เล่มนะครับโอ้ก็จัดว่าสวยจริงๆนะครับ จัดว่าสวยจริงอย่างที่คุณพี่แกบอกว่าสวยจริงนะถุงเงิน <laughs> สวยจริงครับ ยอมรับมาอันนี้เรามาชมกัน นะครับ นี่ดูเล่มด้ามงาฝักงากันนี่ดูงาครับดูความเก่า มีดเล่มนี้ออกปี สร้างประมาณปี 2533 นะครับนี่ดูความเก่าของงานี่ครับ นี่งายังขาวนมข้นเลยนะครับนี่ ก็จากปี 33 จนถึงทุกวันนี้ปี 2566 ก็ 33 ปีนะครับเนี่ย33 ปีดูความเก่าของงาเนี่ยครับ งาต้องเหลืองแบบนี้ครับนี่คือเราเอาไปวัดเทียบกับ ความเก่าของงาหลวงพ่อกันยังได้เลยนะครับนี่ว่าหลวงพ่อกันนั้นที่ว่าขาววิ่งกันที่โชว์กันนั้นมันยังไงนะครับนี่ขนาดปี 33ยังที่ว่าเก็บอยู่ในซองเดิมซีลเดิมเลยนะครับนี่ยังเหลืองยังขาวอมเหลืองและแห้งขนาดนี้นะครับ นี่เราก็ได้มีข้อ เปรียบเทียบกันได้นะครับอันนี้มาดูแหนสามกษัตริย์กันนี่ครับนี่หลวมหมดละเพราะว่า กาวก็ คงจะแห้งแล้วล่ะเพราะว่า33 ปีแล้วที่อยู่ในถุงโอ้โหนะครับอันนี้เป็นนาคนะครับนี่ อันนี้เป็นนาคนะครับ ตัวเหน็บนี่เป็นนาค นะครับ อันนี้ก็เป็นนาคนะครับนะค่อยๆดูกันตรงนี้อึ๊บ ต้องค่อยๆใจเย็นๆครับ อันนี้ต้องใจเย็น เพราะว่าเป็นเล่มสวยนะครับนานๆจะได้มาทีนะ นะครับ นี่ก็เป็นนาคนะครับ ตัวนี้เป็นนาค อันนี้เป็นเงิน อันนี้ทองคำนะครับ อันนี้เป็นทองคำเป็นแหนเจ็ดนะครับ อันนี้แหนเจ็ด แหนเจ็ดยังไงอ่ะนับอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับนี่เป็นเงินนะครับ อันนี้ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็นแหน7 9แล้วตัวนี้ก็เป็นทองคำ อันนี้เป็นนาคนะครับ อันนี้เป็นนาคเนี่ยนี่เป็นนาคนะครับ นี่เป็นทองคำนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นทองคำ อันนี้ก็เป็นทองคำอันนี้ก็ เป็นนาคนะครับ ของสามแหนสามกษัตริย์ของหลวงพ่อหวดเขานะครับก็สวยจริงนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับมาดูด้านในปึ๊บ ด้านใน ชักออกมาแล้ว สวยจริงครับเป็นแหน เป็นลายตอกหน้า เสมาใบโพตอกอักขระยันต์นี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็เป็นใบเลดนะครับ อันนี้เป็นใบเลด เลดเมื่อ 33 ปีที่แล้วนี่ครับนี่ ยังแห้งเลยนะครับนี่ในความเก่าของใบเลดนะครับ นี่แล้วก็ตอกโค้ด นี่ครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงมีดเล่มนี้ปี 33 ตอกโค้ดภาษาจีนนะครับ นี่ตอกอย่างนี้เลย ขยายดูโค้ดชัดๆกัน นะครับ เดี๋ยวซูมแป๊บ <laughs> นี่มาแล้ว นี่ครับดูโค้ด ภาษาจีนคำนี้เขาบอกว่าแปลคำว่าเป็นคำว่าหวดนะครับ นี่เราดูการเข้าข้าง แห้งเดิมนะครับนี่เข้าข้างแห้งเดิม นี่นะครับเป็นเข้าข้างแห้งเดิม สวยเดิมจริงๆนะครับ สมกับที่พี่เขาบอกว่ามีดเล่มนี้ ส่งประกวดติดที่หนึ่งนครสวรรค์ทุกงานนะครับทุกครั้งก็คงจะจริงเพราะว่าสวยจริงๆครับ จนแบบ ไม่มีที่ติจริงๆครับสมกับราคาครับ สมกับราคา <laughs> ยอมรับว่าสมกับราคาจริงๆครับ คราวนี้ หลวงพ่อหวดเนี่ย หลวงพ่อหวดเราเนี่ยบางคนก็อยากจะรู้ประวัตินะครับว่าประวัติหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้ท่านเป็นพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อหวดเนี่ยท่านบวชกับ หลวงพ่อคล้าย วัดพนมลอกนะครับหลวงพ่อคล้าย ที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิมนะครับที่ว่าสร้างเหรียญทวิภาคีนะครับนะพี่ๆน้องๆที่ว่าเล่นมีดหมอเล่นสายหลวงพ่อเดิมต้องรู้จักนะครับว่าเหรียญทวิภาคี 2483 นั้นหลวงพ่อคล้ายกับหลวงพ่อหวดที่นั่งคู่กันนะครับนะ หลวงพ่อหวดเนี่ย ก็เป็น ลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายท่านเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อคล้ายท่านเป็นอุปัชฌาย์แล้วก็ได้รับใช้ใกล้ชิดกับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านมาหาเดินทางมาหาหลวงพ่อหวดบ่อยหลวงพ่อคล้ายบ่อยแล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม นะครับ หลวงพ่อหวดท่านจึงได้มี วิชาอาคมที่แก่งกล้านะครับ เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมอีกองค์หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ มีดหมอหลวงพ่อหวดนั้นนานๆจะออกมาทีนะครับ เพราะท่านไม่ได้สร้างไว้มากนะครับ ท่านสร้างไว้น้อยนะครับ การที่จะ มีโอกาสได้ ก็ต้องรีบไขว่คว้านะครับ ก็ต้องรีบไขว่คว้าซื้อไว้นะครับ ถึงราคา จะพูดกันภาษาชาวบ้านครับติดว่าแพงนิดนึง แต่เราก็ต้องกัดฟันซื้อนะครับ เพราะว่ามีดหมอหลวงพ่อ เดิมทุกวันนี้หายากแล้วนะครับ หายากมากแล้วนะครับ ยิ่งเป็นปากกาสามกษัตริย์ด้วยนี่ยิ่งหาไม่เจอเลย ทุกวันนี้นะครับ แล้วราคาก็ใกล้ๆเฉียด 4-5 แสนขึ้นไปละนะครับ คราวนี้เราก็ ต้องหันมาหาเก็บนะครับ หันมาหาเก็บสายลูกศิษย์นะครับ ที่เป็น ศิษย์โดยตรง ที่เป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อหวด วัดหัวถนนใต้ หลวงพ่ออ้อย หลวงพ่อโอด หลวงพ่อโอน ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อพันวัดเขาล้ออะไรเงี้ยครับที่เป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เราก็ต้องพยายามหาเก็บอย่างนี้เอา แต่ราคาแบบนี้ก็ เพราะด้วยความสวยอย่างนี้แหละ ก็เลยต้องกัดฟันซื้อมานะครับ แต่ด้วยความสวยก็ พอส่งของมาถึงแล้วนี่ก็ไม่เสียดายเลยครับ ไม่เสียดายตังค์นะครับ ว่า ซื้อว่าแพงนะครับ ไม่เสียดาย เพราะว่าเราเห็นแล้ว ชื่นใจนะครับ ว่าสวยจริงนะครับ สวยจริง สวยเดิมจริง อย่างนี้มีแค่ 19 เล่มนะครับ มีแค่ 19 เล่ม เราก็ ดีใจนะครับว่าสวยจริง <laughs> ครับ จะเก็บไว้งานประกวด <laughs> เอาไว้ล่ารางวัลงานนครสวรรค์นี่แหละครับ <laughs> นะครับ นะครับดูขนาดซอง ขนาดซองเนี่ยยังเป็นซองเดิมนะครับนี่ขนาดซองนี่ยังเป็นซองเดิมจากวัดสมัย 30 ปีที่แล้วเลยเห็นไหมครับ แสดงว่าเจ้าของเขา แสดงว่าเจ้าของคุณพี่เขาเนี่ยเก็บไว้เดิมจริง ๆ นะครับ เก็บไว้ที่เรียบร้อยดีมากนะครับ นะครับ ผมก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนี่นะครับ ว่าเป็นมีดหมอ อีกสำนักหนึ่งนะครับ เป็นมีดหมออีกของหลวงพ่อหนึ่งนะครับ โดยที่น่าเก็บน่าบูชานะครับ หลวงพ่อฮวดวัดหัวถนนใต้นะครับ อำเภอท่าตะโกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์เรานี่เอง นะครับ ก็จัดว่าสวยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะได้ชมของสวยของงามกันแบบจุจาตุใจนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมก็จะพยายามสรรหาเสาะหาแสวงหามีดหมอหลวงพ่อเดิมมาให้ชมให้ได้กันนะครับ <laughs> พยายามจังเลยครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยทุกวันนี้นะครับ เป็นอะไรที่หายากมากนะครับ เป็นอะไรที่หายากมากนะครับ แล้วเราก็พยายามจะเสาะหาแสวงหานะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีโอกาส ที่มีมีดหมอหลวงพ่อในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมที่เรามีโอกาสที่จะได้บูชานะครับ เราก็ควรนะครับ ควรจะเก็บ ควรจะสะสม ควรจะบูชาไว้นะครับ ว่าเพราะ ได้พิธีพุทธได้ปลุกเสกตามตำรับตำราของหลวงพ่อเดิม นะครับ ที่มีพุทธคุณสูงยิ่งนะครับ ในเครื่องรางของเครื่องรางเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกินมีดหมอแล้วครับ เพราะว่า เป็นอะไรที่แก้กันคุณไสย สิ่งอัปมงคลทั้งปวง ลมเพลมพัดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะจะ คนที่ชื่นชอบก็จะรู้กันดีว่า พุทธคุณมีดหมอนั้นเหนือคำบรรยายจริงๆนะครับ เพราะว่า เป็นอมตะ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับ ผมก็จะพยายามนะครับเสาะแสวงหา มีดหมอในสายของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหมอในลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันที่สวยๆงามๆนี่แหละครับ จะเอามา ที่เป็นองค์ครูนี่แหละครับ จะให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม ไว้โอกาสหน้า จะพยายามเสาะแสวงหา <laughs> มีดหมอหลวงพ่อเดิมมาให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมก็ต้องขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าจะ มาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ